สวัสดีวันพฤหัส โอเค วันนี้ใส่ชุดไพรเวทแล้วไปกินข้าวกันเลยโอเค หลังจากกินข้าวก็แยกกันไปเรียนเลยแล้วกัน 11 โมงก็เรียนเสร็จแล้ว ก่อนจะเรียนวิชาถัดไปก็ไปนั่งอยู่ในห้องสมุดรอแล้วกัน บ่ายโมงตรงเราไปเรียน DIQ กัน บ่าย 3เลิกเรียนกลับหอ เลิกวันนี้ซักผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มหน่อยแล้วกัน เดือนใหม่แล้วเปลี่ยนบ้าง จากนั้นก็แวะตู้เซเว่นซื้อแฮมเบอร์เกอร์มากิน แล้วก็เวฟเลย แล้วนอกจากจะซักผ้าแล้วก็มาซักคีย์บอร์ดด้วยเลยทำความสะอาดสักหน่อย ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยได้เวลาตาก นี่ โอเค เรามาออกกำลังกายปั่นจักรยานที่ห้องฟิตเนสข้างล่างกันดีกว่า ออกมากินข้าว กินข้าวหมูทอดกับไข่ดาวนะ ปกติเลย โอ้ใช่แล้วคลิปวิดีโอ DIQ เสร็จแล้วนี่ไง เป็นคลิปขายของนะ
คุณเคยประสบปัญหาผมเปียกหรือไม่ ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณใช้อัมแคปเบลล่าหมวกสุดเท่สุดแหวกแนว ที่จะช่วยคุณจากน้ำกระเซ็น ใช้งานง่ายพกพาสะดวก เพียงกางออกก็สามารถใช้งานได้ทันที ผ้าร่มทำจากผ้าไนล่อนคุณภาพสูง มีความยืดหยุ่นแข็งแรงทนทาน ไม่ว่าคุณจะใส่ตอนฝนตก เล่นน้ำ เดินกลางแดด หรือปั่นจักรยานอัมแคปเบลล่าจะช่วยป้องกันคุณจากหยดน้ำและแสงแดดสนนราคาอยู่ที่ 99 บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณซื้ออัมแคปเบลล่าเดือนนี้รับไปเลย เสื้อกันฝนพิเศษที่ป้องกันรังสี UV ได้ และรับส่วนลดพิเศษ จากปกติราคา 99 บาท เหลือเพียง 79 บาทเท่านั้น โทร 0779874321 หรือทาง Facebook อัมแคปเบลล่าทีมและไลน์แอดอัมแคปเบลล่าทีม